ลบคำสบประมาทได้ตั้งแต่เด็ก สมบัติลิลลี่เป็นเศรษฐีตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่พี่น้องที่สวยเก่งทั้งสองคนเลย สำหรับเจนนี่รัชนกกับน้องสาวลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ เพราะว่านอกจากความสวยสดใสแล้ว สองพี่น้องยังร้องเพลงได้ไพเราะมากๆอีกด้วย ที่สำคัญรักและห่วงใยกันเป็นอย่างมาก มีปัญหาอะไรก็ช่วยกันแก้ไข และส่งกำลังใจให้กันเสมอ ซึ่งเจนนี่นั้นตอนนี้ก็มีครบทุกอย่างแล้ว รวมไปถึงลิลลี่ด้วย ที่แม้ว่าตอนนี้จะอายุเพิ่งจะ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น แต่ว่าก็ขึ้นแท่นเศรษฐีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามีบ้านมีรถมีหลายๆอย่างเป็นของตัวเองแล้ว อย่างขุมทรัพย์ตอนนี้ของลิลลี่ ก็คงจะเป็นบ้านหลังใหญ่สร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง จากการไปร้องเพลงขึ้นคอนเสิร์ต อย่างก่อนหน้านี้ที่ลิลลี่เคยพูดคุยกับพี่สาวเรื่องเงินในบัญชี โดยเจ้าตัวก็บอกว่าก็มีหลักล้าน แต่ว่าไม่ถึงหลักสิบล้าน โอ้โห ไม่ใช่น้อยๆเลยทีเดียว ซึ่งตอนที่ตอบก็เมื่อสองปีที่แล้ว แต่เห็นว่าลิลลี่ประสบความสำเร็จมากขนาดนี้ก็ใช่ว่าจะไม่เคยเจอปัญหา เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นลิลลี่มักจะโดนหลายๆคนดูถูกและเปรียบเทียบกับพี่สาวเสมอ แต่สุดท้ายแล้วลิลลี่ก็ขอลบคำสบประมาททั้งหมดด้วยตนเอง โดยลิลลี่เคยเปิดใจกับสื่อว่าพี่เจนนี่นั้นจะคอยบอกเราตลอดว่าไม่ต้องไปสนใจคำพูดของใคร เพราะว่าตัวพี่เจนนี่เองก็ไม่ได้ร้องเพลงเพราะเหมือนหนู แค่ร้องได้แต่ไม่ได้ร้องเก่ง ทุกคนมีข้อดีข้อเสียในแบบของตัวเอง พี่เจนนี่จะเป็นกำลังใจให้ตลอด เป็นคู่พี่น้องที่น่ารักมากจริงๆ พี่สาวก็คอยสนับสนุนน้องสาวตลอดเลย ส่วนตัวน้องสาวเองก็ตั้งใจและมุ่งมั่นในการทำงานสุดๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทุกวันนี้ลิลลี่ถึงได้ประสบความสำเร็จในชีวิต มีบ้านรถเงินทองของใช้หรูๆมากมาย